เพราะว่ารั
กี่วันแล้วที่พ่อทรงประชวร
ก จึงทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยัง
กี่คืนแล้วที่คุณก็ห่วงใย แม้ไม่ได้เดินทางไปถวายพระพร
ไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของ
บอกต่อความรู้สึกนั้นมากับเรา
พ่อหล
แล้วความรู้สึกนั้น
วง ที่ทรงห่วงชาวไทยเป็นหมื่นเป็นล้านแค่เพียงให้เรามีสุข
จะส่งไปศิริราช
ในความคิดของผมนี่คือในหลวงท่านเป็น กษัตริย์ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ ท่านทำงานหนักเพื่อประเทศชาติมามากนะครับ ก็อยากให้ท่าน มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของ ประชาชนชาวไทยตลอดไปและนานๆด้วยครับ
ทุกความรักความห่วงใยจะถูกส่งไปศิริราช
ทำให้รู้ ทำให้เห็น
เพียงส่งคลิปภาพถวายพระพรในหลวงมาอย่างช่องทางต่อไปนี้
ถ้าลูกคิดจะเป็นผู้นำครอบครัว ทุกอย่างให้ดูฉันไว้